ินเดีมันเห่าใครเด้อไหนใดอินเดีนะมันเห่าใครห่าใครเห่าใครสบายดีเออพ่อแม่พี่น้องสบายดีสวัสดีสี่เบอรสุขสุคนเนาะมื้อนี้เฮาเฮ็ดอันนี้กินพี่น้อง ส่วนไก่เนาะนึกว่าอยังเนี่ยเราบาังโอ้คือกันันภาษาไทยนะววภาษาลาวอืน่นส่วนส่วนไก่ต้มส่วะไก่มะขามนะอืมให้รเราได้ถ่ายว,วิธีเห็นเนาะก็ะได้เปานภาษาอธิบายว่ามันคือกันครับอืม มื่อนี้มากินข้าวแรงน้ากันเด้อพี่น้องสิเห็ดสิกินข้าวแรงพี่น้องมื่อนี้บริษัไปใส่มาใสา่เนาะเพราะว่ eterm, าอืมถ่ายค่าจ้าเอารถมาปั่นเขาเนาะแม่เนาะรถค่าจ้ายังขาอยาูออ่พี่น้องแล้ว,วกว็มื่อนี้ก็ฝนตกเนาะบัญชีซอแปร์ซอแปรนะบ่ใส่ผ้าหลมผ้ากันไปฝนตกข้ามพี่น้องเลยจองเมือเชตเจสก็ซอแปรมื่อนี่ยซอแปรเนาะเอฟซีเป็นเม็ดมาบอกว่า ในรว่างฝนเน่เด mm. ้อกับฝนตกกะรีเนาะใชเปล่าแต่ว่าฝนตกบ่เพิงนะ้ว ah. ่มเนาะตกเปินเดียวมากแห้งอยู่เลยแห้งวัววัววัวกะบเจ้ามืออื่นนี่ยังโมโหว่าเสียดปั่นเนาะบ่ไดดปั่นขันรถมากเสียดปั่นเนาะ ใส่คีงน้ำมามทำไมต่อนกระบ,บราดทนไงกรติีตาปลาเต๋อเขาตบกไก่เพิ่มมีไรสิกินน้ำไหมเนาะเติสินมูเดี๋ยวิะสกินมูกับไก,ก่ไย,ยูม่ต้กมันกินบดอหาี่นาะยังไปหางนต่อไหมเป็นสวยเลย กักเธอเดียวเดี่ยวลอยไปไปกินข้าวกันนี้พี่น้องมีพ่อแม่หน้อยหน้อยกินอะไรมาได้เนา,นานะน้อยกินก,กินเผ็ดบาได้เจ็บกระเพาะมาอีกเลยเป็นตะลกมาเนีะพ่อแม่หน่อยใหญ่มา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 จินข้าวติมนี่พอนะ ใส่พอเลยวันนี้น้อยมามาพอเมื่อี้เขายังปานเห็นยังปานสวัสดี้อลดกสวัสดีพ่อแพี่น้องนะสวัสดีปลานลูกนะ สบายดีพอมีอะสบายดีงามอะสบายดีงามสบายดีสวัสดีสวัสดีค่ะเอ้าเติจัดดุเติดีดีแม่ใช่สวัสดีค่ะสบายดีด้วยเ้เ่งลแว่าเฮยบ้านบ้ายบายงบายบาย <พ>กินข้าวไหมพีม่น้องเด้อกินข่าวมากินข่าวนกกันเด้อมาเด้อมี้องกินข้าวแรงนักกันพี้เด้อแต่แนวเดินไม่คนใดใหรกินไ <c oughs> ในใม่กระไงจ้าใ,ใจบ่ได้เด็่น 我干六个的。 นี่บอรกัาเนี่ยนี่ไงเป็นยังนั่งสุสานว่าเอาอนังมาอันนั้นเป็นต้อหรือเล่ามันโคตระเลย

ฟาที่ตุ๊กจะทำไงใส่เอาไหมเอาไหมเอาในนอยเอาว่าเออมันจะสีอมอะไรแบบนี้หรอแบบนั้นอู๊ดมันจะทาปูนนะเจาเนี้ยนี่คือไงเอ๊ะที่จะอืมใช่ใช่ครับแบบนี้แบบนี้แบบนี้เมนจับจับปงแบบอะไรแบบนี้ประเภทอ่ะแบบนี้แบบนี้แบบนี้ dùng hai mặt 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 hai nè hai mặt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 

อ๋อเจ้ากับใจกับใจนั่งขนเขานั่งเดินออกนะพี่น้องเนาะอีกแล้วเดอนออกอีกแล้วพี่น้องนงเดนไลวัเขอบคุณเอทีบ้างขอบใจเอทีบ้า ขอบคุณค่ะขอบคุณที่ดูโฆษณาให้นักข่าวแบบนี้ขอบคุณที่ดูโฆษณาให้สายปานนะคะไเลอร์ไลเลอรเอสแคนเนอร์ไลเลอสุณต้อคนหน้าเลอร์เรตางติดตามแตตางหางแซงขอบคุณางูงอยู่ตลอดเลยปันัโอ้ยขอบคุณไม่ล้เดเดนเนบ้งางไรื่นห่น 对给它吧，哎，折不折？哎，折不？折不折半？折不折？折不折？哎，折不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 ？哎，折 สก๊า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 สอ๊าสก๊าสก๊าีอ๊านก๊าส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 กาสก๊าสกนาสก๊าสก๊าาะก๊าาสกเก๊าสก๊าสั๊นสก๊าก๊าสกาสก้าสก๊อสก๊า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 สกที่ก๊าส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 ก๊าก๊าสากาสก

เล t, ือดเขายังอยู่ไก่อยู่เลือดในบาานี่จะขันเดียวต้นองขนะึน้องน้อืมเี๋ยอันนี่หยาดแค่ขันน้อยอีกแล้วค่ะเลือดน้อยอีกโอ้จ่ายอ,อียกเนาะอืมอืมเคิดเรื่แล้วรู้ตัวด้ะน่งน่งเออ